สวัสดีครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ที่บ้านขามนะครับ มาฟังผลลัพธ์การใช้เทพมรกตเทพทองคำแล้วก็ตัวฟอร่านะครับกับพริกนะครับ มาอยู่ที่บ้านขามอำเภอกันทรารมนะครับ จังหวัดศรีสะเกษยังไงแม่เดือนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ นี่ชื่อผ่องศรีวงศ์ประเทศค่ะ อยู่บ้านขาม ได้ใส่ยามรกตแล้วก็เทพทองคำฟอร่ายาเพิ่นดีค่ะพอขีดลงไปได้อาทิตย์หนึ่งดอกแตกขาวหน่วยซ้อนขึ้นภูมิใจมากค่ะ ที่ได้ใส่ยาอันนี้ ผู้ใดบ่ทันใส่ทดลองเด้อค่ะ
เห็นปีนี้ น้ำท่วมนะใช่ไหมบ้านขามเนี่ยคือน้ำท่วม
ค่ะ ปีนี้น้ำท่วม
ใช่ไหมครับแต่ว่าแม่เดือนเนี่ยได้ใช้ก่อนที่จะน้ำท่วม
ค่ะก่อนที่จะน้ำท่วม
นะครับ
ฉีดได้อาทิตย์หนึ่งรู้สึกว่า ดอกขึ้นขาวหน่วยขึ้นซ้อนขึ้นเต็มเลยภูมิใจกะว่าสิได้หลายๆเงินแสนสองแสนพุ่นล่ะผลสุดท้ายบ่ได้พอบาท
ครับ
น้ำท่วมค่ะ
ครับเนี่ยครับเราก็เลยอยากพามาฟังจากปากนะครับของคนที่ใช้จริงนะครับถึงแม้ว่าปีนี้น้ำจะท่วมแต่ว่าพอหลังจากที่ใช้ไปแล้วเนี่ยใช้เทพมรกตเทพทองคำแล้วก็ฟอร่าชุดปุ๋ยพริกดก3ตัวนี้
ค่ะ
นะครับแล้วฉีดไปประมาณ1สัปดาห์
ค่ะ1 สัปดาห์ได้ผลค่ะ
พริกเป็นยังไงบ้างครับ
พริกซ้อนดอกขึ้นขาวหน่วยซ้อนขึ้นดอกนี่เต็มต้นเลยค่ะ
มาทั้งดอกมาทั้งลูก
ภูมิใจค่ะทั้งดอกมาทั้งลูกลูกที่ดอกมันมีแล้วมันก็ถืกยามันก็ซ้อนหน่วยขึ้นมา
แล้วก็ พวกนี้คือซ้อน
ค่ะค่ะ
ออกมาเรื่อยๆเลยแล้วต้นเป็นยังไงบ้างครับ
ผู้ใดว่า ต้นงามค่ะใบเขียวโอ้ยเห็นแล้วภูมิใจบ่คิดว่าน้ำสิมาท่วม
เห็นแล้วเห็นบอกว่ามีคนเก็บพริกรอบแรกนี่คือมีการจองกันจองแถวกัน
ค่ะ ค่ะ จ้ะ คนเก็บจนจองว่าแถวนี้น่ะจองก่อนเด้อจิมาเก็บงวดหน้าผลสุดท้ายบ่ได้เก็บจักคน
เพื่อนๆก็ใช้กันหลายคนแต่ว่าติดปัญหาเรื่องของอุทกภัยปีนี้น้ำท่วมเข้ามานะครับเดี๋ยวต้นปีหน้าเอาใหม่
ค่ะ ค่ะค่ะ
ปลูกใหม่เพราะว่ายายังมีอยู่
ยามีอยู่
นะครับก็ใครสนใจนะครับอยากจะมาสอบถามจากปากฟังจากเสียงเอ๊ะมันใช้แล้วมันได้ผลจริงไหมไอยาชุดเนี้ยไอเทพมรกตเทพทองคำแล้วก็ฟอร่าเนี่ยเมื่อใช้กับพริกแล้วเนี่ยมันดกจริงไหมอย่างเงี้ยเขาจะมาถามแม่เดือนนี่แม่เดือนยินดีตอบเขาไหมครับ
ยินดีตอบค่ะ
ชุดนี้การันตีไหมครับว่าใช้ดีจริงๆฝากไว้ตัวเทพมรกตเทพทองคำแล้วก็ฟอร่าถ้าเป็นพืชตระกูลที่มีดอกมีผลนะครับก็สามารถนำไปฉีดได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมะเขือฟักแฟงแตงพริกจะติดดอกดกแล้วก็ลูกจะใหญ่น้ำหนักดีนะครับแล้วก็ต้นนี้คือสวยครับใบแข็งแข็งแรงนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณแม่เดือนนะครับที่
ค่ะการันตีค่ะดีมาก
ให้ข้อมูลการใช้ปุ๋ยเทพมรกตเทพทองคำแล้วก็ตัวฟอร่าไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ